สี่ปีแล้วเนี่ย
ไซส์สามร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบใช่ไหมครับ
วันนี้ถ้าวันนี้มันไม่
สี่
สี่ห้าศูนย์แต่ทำไมตรงนั้นเขียน
พังก็ถือว่า
x สามหกศูนย์
อ๋อ เอา body ของมันมาใส่
ถ้าขนาดนี้ไม่พังแล้วครูเป่าแป๊บแล้วพอแค่
อ๋อ อันนี้เป็นชุดไฟเทพนะครับ
แค่ไม่พัง
มาชมกัน คาร์บอน
ชอบคาร์บอน
ชุดไฟเทพ
เป่าเป่าเลย
ดูชุดไฟดูแค่นี้
โอ้ย
ดูแค่ไอ้
speed เหรอ
ดูแค่ speed speed มอเตอร์ pilot แล้วก็ไอ้
มอเตอร์
KDS เนี่ย K K KST เนี่ย
servo แสแสดงว่าแพง
เนี่ย แพงไอ้ตัวนี้ตัวเดียวก็พันเก้าแล้ว
โอ้โห
ไอ้นี้ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบ
บ้าไปแล้ว
สามตัวเนี่ย แล้ว speed ตัวนี้ก็เก้าร้อยมอเตอร์พันเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
สามดีครับ อย่างนี้ต้อง
ที่บ้านมีเก้าลำ
เก้าลำ
สเปคเทพหมด
แล้วบินบินได้แบบเทพทุกลำ
นิ่งมากเลย
นิ่งมาก
แทบจะไม่ต้องบังคับ มันลอยลำนิ่ง ๆ เลย
มีมีกล่องอะไรเงี้ยครับ
กล่องเคบาเคบาสีเงิน
จะทำให้เราปล่อยมือเหมือนโดนอย่างนี้เหรอครับ
มันจะช่วยได้ระดับหนึ่ง
แต่มันก็ต้องอยู่กับนักบินด้วย
ใช่
ต้องรอชมครับ รอชม อยากได้อยู่แต่ต้องฝึกอ่ะ ผมยังเล่นไม่เป็นเลย
ฮอป
ออฟนี่
ฮอปสามเดือน
นี่คุณจะเอาไปเป่าทั้งสนามหรือไงเนี่ย
เฮ้ย ลืมไปหมดแล้วมั้ง
ถ้าทางแบบสนุกนะ
สี่หกโอเคยังอยู่ครบ
ใช่ละนี่ผมเอา
กูใส่ไอ้นั่นไปมันลื่นไปไหม
ผมเอาแหวน
ใส่เปลือก
ผมเอาแหวนใส่ไปสอง
สวย
อ๋อ ที่มันแถมมาให้
สองตัวเอาสองตัวใหม่สองตัวเข้ามา
โอ้เย็นเจี๊ยบเลยครูครูหายหินยัง
เนี่ยผมก็ไม่ได้เป่าอะไรนะ
แต่ผมมันเย็นเจี๊ยบ
ๆเปลือกใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
H1 ครูจบเลยครูเก็บไว้เลย
ก้อนแรก
อ๋อก็แรก
ครูไม่ต้องคิดอะไรแล้วเพราะว่าถ้าครูบินแล้วครูเครียดอ่ะ H1 ครูขึ้นแต่ลอย
ผมยอมเครียด ผมยอมเครียด
หนึ่งก้อนบินได้กี่นาที
คือผมว่า
ใส่ H1
คือผมว่าบินได้
สี่
สี่นาที
มือสองอะ ลองหา H1 มือสอง
ก้อนแรกเราต้อง
เฮ้ยผมว่าพี่นนท์ถ้าผมฮอปเนี่ยผมบินได้ ถ้าฐานมันไม่เป็นอย่างนั้น
เอาแบบ
วอร์มก่อนนะครับ
ก็ซื้อแบตใหม่
ถ้าแบบ
ต้องฮอปก่อน
ก็ใช่ไปซื้อแบบใหม่
เรียกมือกลับมาทั้งหมด
ไม่ ถ้าครูแต่ H1 ครูบินเลยทาง
อ๋อ
รู้
เลย
จริง
เราไม่ได้บินนะเด็กแบบนั้นน่ะ
ครูว่าแค่ hop อย่างนี้มันก็ไม่มันนะแต่ H1 แล้วไปเลย
ไม่ผมก็เดินทางอย่างนี้แล้วเนี่ยไปซ้ายขวาเนี่ยผมก็ทำแล้วจริงแบบแบตมันมันหายแค่นั้นล่ะ
ผมว่าใจผมว่าผมต้องอยู่ผมอยากได้พอสเกลเจ็ดร้อย
โอ้ เสียงกระทบลมเพราะดี
ก็ใส่ H1 เลย
ใส่ H1 เลยครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นนะโอเค
ผมเห็นไอ้ไอ้สายใหม่มั้งใส่ฮอสเกลฮิวอี้อะแล้ว H1 บอก ชีวิตจบเลยแบบ
ใช่
คือเวลาที่เราเดินทางอ่ะมันจะมียึกยักยึกยักใช่ไหม H1 มานิ่งเลย
ปล่อยนิ้วปุ๊บดึงปล่อยมือดึงอยู่
มานิ่งเลย
ลองเข้าไปดูหอยคนนี้
แล้วไม่ลูกมันบินด้วยนะ
ถ้าพอจะหลงก็ปล่อยมือเลย เบรก
มันชื่ออะไรวะจัมเปอร์อะไรตัวอะไรไอ้ตัวเนี้ยแม่งทำหอสเกลโอ้โหสุดยอดที่ผมไปซื้อเครื่องบินมันมันมานี่แหละไอ้อะไรวะมันชื่ออะไรวะ
แอด
โหเป็นอย่างนี้เอาเอาก๊อบบี้มาเลยดีกว่าให้
แล้วอ๋อก็หอสามดีขั้นเทพมาบินเดินทาง
โชว์สเต็ปนะครับ
นั่นเทพเลยนะสามดีอ่ะกับบินอ่ะ
สเปคเทพเนี่ย
เทพ
ต้องบินแบบตามสเปคครับ
ดูที่โน้ตอีกมายังนิ่งขนาดนี้
ผมยังทำไม่ได้เลยนะตรงนี้อ่ะ
มันติดเฮดวันป่ะครูว่า
ไม่เอากลัวกระเจิง
นี่คุณใส่กล่องอะไรมาป่ะเนี่ย ฮะ คุณโกหกผมอยู่ใช่ไหม
คุณต้องใส่กล่องโฟมมานะ
โอ้โหนิ่งจริง หาหาหาสเกลใส่ดีกว่าพี่เล็ก
มีครับ
ถ้าบินอย่างนี้นะใส่สเกลดีกว่า แล้วก็เอาไอ้ทหารนั่งนั่งอยู่ที่สกีอ่ะเตรียมยิง เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่สนุกนะ
แบตอ่อนนะสิยกไม่ไปอ่ะ
เวลาลงต้องจับเอาเหรอครับ
ไม่หรอกแล้วก็จะซื้อมาในสถานเนี้ยมีที่ต้มป่ะแล้วผมไม่เอาที่ต้มมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อย่าขนาดนั้น
อ้าวยังไงล่ะครับ แอบ
อย่าขนาดนั้น
ผมว่าถอดเสื้อแล้วโยนใส่ดีกว่า
ไอ้สวิงก็บอกขี้แอก
คือมันมีวิธีลงฮอยแบบนึงคือถอดเสื้อแล้วโยนใส่เห็นมาแล้ว
โห แบบนั้นก็มีเหรอ
แต่เล่นค้าง
แสดงว่ามันไม่ลงก็เลยต้องทำอย่างนั้น
จะเล่นค้างไงก็แป๊ะเถือถอดเสื้อโยนใส่เลย
ผ้าคลุมแม่งเลย
ยอมเสียเบสนะ
เอากระสอบ แต่เมื่อกี้เสียงติดเข็มมากเลยนะ
ที่หิวกันไม่ไหวเลยนะ
เอามาไม่ทันด้วยเลยมันอยู่แค่นั้นมันมาในนี้ด้วยเด็กอืม
เอาเอาอีกละอีกละอีกละเด็กคนนี้เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เด็กคนนี้เว้ย
ทำการโดยประมาทนะ
ขอขอเลยขอเลยพี่ ขอเลย
เดี๋ยวเบสหักหมด
โอ้ไปแล้วซิ่ง
เดี๋ยวได้คอปเตอร์ไม่ได้หรอก
จะได้เบส จะได้บูมด้วย
เก็บนิ้วเล่นบินดีกว่า ถ้าทีจีหายไปนี่จบเลยนะชีวิตนะม่วงชีวิตนะ
ตนจริง
นี่ยังใส่เฮดวันไหมเนี่ย
ๆ โอ้จบ ลุ้นก็ตรงนี้ลุ้นกับสามนี้ลุ้นที่จับนี่แหละ